กราบพระบูชาพระกันพร้อมกันเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สมาทานศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักยังปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
สวัสดีท่านด้วยนะครับ ก็
ท่านดร.
ต้องขอกราบขอบพระคุณ
อรัญธรรมโนนะประธานที่ปรึกษา
ท่านนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราจัดงานเนี่ย
ของชมรมอดีตข้าราชการ สรรพสามิตนะให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานด้วยค่ะ
ท่านก็มาร่วม ในงานตลอดเลยนะครับ บังสกุลนะครับ วันนี้เป็นการทำบุญนะครับ ถวายอุทิศส่วนกุศล
ไว้ก่อนครับ
ให้แก่อดีตข้าราชการที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีลุงธนสิทธิ์ปั้นทองยังนำสังฆทานนะครับ มาร่วมถวายพระภิกษุสงฆ์กับเราด้วยนะครับ ก็ผมก็เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ลุงธนสิทธิ์ปั้นทองเนี่ยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขาดอีก3 เดือน 6 วันครบ100 ปีนะครับ
อันนี้เป็นการเผา
พี่สมศักดิ์มีรายชื่อสมศักดิ์ที่ยังมาถามอยู่ในด้วยเปล่าครับ
อุทิศ บังสุกุลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
มีไหม
อันนี้เป็นรายชื่อของ
อนาคตต้องมีนะครับ
ข้าราชการเกษียณที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ตอน
ก็ขอให้พวกเราอายุยืนอยู่เท่าลุงธนสิทธิ์ก็พอแล้วครับ 99 ปีนะครับ99
กำลังทำบังสุกุลอยู่ค่ะ
ปี 9 เดือน นะครับ
ทำไมเขาไม่เห็นมาทุกคน
ครับ ตอนนี้ยามีเยอะนะครับก็ดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่เงินทองก็สำคัญนะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครับอีกหมื่นดิจิตอลฮะ ก็เหมือนกันแหละครับ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับกินไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
จริงๆเอาของนั้นมาตั้งได้แล้วนะ
ก็อุทิศส่วนกุศลผลบุญนะครับที่ได้ประกอบในวันนี้นะครับ ให้กับอดีตข้าราชการสรรพสามิตนะครับ พวกเราที่เคยร่วมก่อร่างสร้างกรมมานะครับจนไปถึงวันนี้นะครับ จากกรมเล็กๆแต่เก็บภาษีนะครับตอนนี้เราก็พังงาดมาเป็นที่2ของประเทศนะครับ ซึ่งถ้าคิดถึงจำนวนข้าราชการแล้วนะครับกรมสรรพสามิตเนี่ย
สุขัง อา ลัญจะโกทาคินาทินนาสังฆามเมสุปฏิทิตาทิคาราตังหิตายาสถานโส อุปกาปฏิโสยาติธัมโม จะยังนิทัสสิโตเปตานะปุชา ตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ สัพพมังครังราคันตุสัพพเทว
ยา สัพพทุกขวินาสายะปะริตังภูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปะริตังภูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพ โรควินาสายะปะริตังภูธรรมังคลัง
ตังสมิตาภทัน ตัง Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato สัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato
ตั้งแต่วันที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จากเด็กวันนั้น เนิ่นนานผ่านมาแค่ไหน ในความรู้สึกจารึกในห้องหัวใจ ไม่เคยหวั่นไหว รักษาไว้ด้วยมิตรไมตรี อาจจะมีบางคราวที่เราหายไป ก็เพราะช่วงวัย ให้เราต้องทำหน้าที่ ไปมีครอบครัว มีการงานไปตามวิถี นานหลายสิบปี ที่คิดถึงเพื่อนอยู่ทุกวัน คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวัน ลืม คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพ ของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวัน ลืม นับจากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป